คือเพิ่งจะอายุ 4 เดือนนะฮะ
ค่ะ
คลอดมาได้ 4 เดือนเอง แขนขวาไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ แขนซ้ายก็มีอยู่นิดนึง แต่ดูเหมือนว่าจะมีเล็บอยู่สักสองเล็บกว่าๆมั้งฮะ นิดเดียวเท่านั้นเอง <laughs> ยิ้มด้วย น้องเนยจำได้ไหมคนนี้ชื่ออะไร
คุณลุงอะไร
คุณลุงอะไรคน
คุณลุงอะไร
คุณลุงวิทวัฒน์
นี่ถูกต้องเลย เรากี่ขวบแล้วเราอะกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบนะคะ สองอะไรคะ
บ้านก็ทัด
บังตอตัดนี่บังตอตัดท่านผู้ชมเอากล้องจับภาพหน่อยกล้องจับภาพอ่ะนี่ฮะ
บัง
บังเหรอ
เอาวางปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย
ปล่อยมาแล้วเหรอ พูดเก่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับน้ำครับ
เก่งขึ้นค่ะ
ฉลาดขึ้นเยอะรู้
ฉลาดขึ้นเยอะ
นี่ไม่ต้องชมตัวเองหรอกยา ให้คนอื่นก็ชม สวยขึ้นเยอะ
สวยขึ้นเยอะ
อ้วนขึ้นเยอะ
อ้วนขึ้นเยอะ
อ้วนหรือเปล่า น้องเนยอ้วนไหมคะ
อ้ วนไหมคะ
ไม่อ้วน
น้องเนยทำไมคะ ไม่อ้วนแล้วทำ
หนูจะมั่ม
เอาพี่ลอกทำไงพี่ลอกทำไง
โอ้ยน่ากลัว เอาน่ากลัวอ่ะน่ากลัว
ทำแอปเบลก่อนแอปเบลทำไง
แอบแบลลูก เชื่อไหมฮะนี่เขาบอกว่า สามารถเดินได้ด้วยอุปกรณ์อันนี้
ไม่น่าปวด
ด้วยตัวเอง
เอาไปสิไปสิ
อะไรลูกอะไรลูกมาไหม อ่ะลองดูลองดูลองดู โชว์ให้ดูหน่อยนิดนึงแล้วบอกไปไหนมาไหนได้เลย ได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
แกเดินได้ครับ
นู่นไปเอาเป๊ปซี่ตรงป้าแปม
นี่คือแรงเหวี่ยง ใช้แรงเหวี่ยงของแขนครับ สุดยอดจริงๆบอกเบอร์ได้แล้ว ตอนนี้น้องเนยถัดด้วยกระโถนต่อไปไม่ได้แล้ว นี่ครับเขาเดินด้วยวิธีแบบนี้ครับอ่ะมาเดี๋ยวลุงอุ้มให้ แม่น้ำก็จะอุ้ยจะลำบากนิดนึงอือป่ะลูกอือไหม อือไหม
แต่ว่าจะไปที่นอน
ตรงนี้พอยังคะ
อ่ะตรงนี้พอแล้วลูกอ่ะไป
โอ้ย
อ่ะพอละอ่ะพอละโอเค
น้องเนยไปเลยหมุนเลย
มาได้นะฮะ
ไปตรงนี้จะตกไปใจ
เดี๋ยวตก
ตกบันได มาสิมัวขยม
เร็วๆสิ
น้ำมันหมด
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 จุบดีกว่า เร็วน้ำมันหมดไฟจะไปโคราช
รถไฟจะไปโคราช รถไฟจะไปโคราช แล้วไงแล้วไง
เดินทางบ้านเดินดีเจ
ถึงลาดอะไร
ถึงบริษัท
บริษัทอะไร
ปั๊มเสนอคนถึงคนได้จ้า
อุ้มหน่อยเดี๋ยวมาลูกอุ้ม มานะขออุ้ม โอ้โห หนักมาก กี่กิโลแล้วเราอะ
10เท่าไหร่คะ
10กี่กิโลละ10เท่าไหร่ลูก
11แล้ว10อะไร
ยังไม่15 12เองอย่าเพิ่งรีบเห็นตัวเองใช่ไหมอยากดูตัวเองครับอะไรเนี่ยอะไรในทีวีเห็นไหม อีกทีไหมอ้าวเอ้ยเราเคยเล่นแบบนี้นี่จำได้ไหมนี่ในรายการเราเนี่ย จำได้ไหมจำได้ไหม จำได้เคยเล่นนะจำได้1 2 3
ปล่อยสิ
อ่ะปล่อย
<laughs> ปล่อยสิ
จริงไหม
เก่ง
เก่งไหม
แม่น้ำตบมือ
แม่น้ำตบมืออ้าวแม่น้ำตบมือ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 
ตบมือเก่งด้วยเหรอ
จะเอาน้ำมาลูกน้ำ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 
อันน้ำอันนี้
ไม่ได้เอาอันนี้เลยลูก
อันไหนลูกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แต่อันนี้มันเย็นกว่านะเราทำไมอ่ะมันต่างกันยังไงอันไหนอร่อยกว่า
อันไหนอร่อยคะ
อันนี้อันดำเหรอลูกดำอร่อยกว่าเหรอลูกโอเคอ่ะลองดู
ขอบคุณค่าก่อน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
เอาให้น้ำถือให้
ดำอร่อยกว่า เป็นไงล่ะ
น้ำอุ่น
เห็นไหมเห็นไหมจริงๆคือน้ำนี่ไม่เย็นนะฮะ
กล้าไหม
เอาไหมเขียนหน้าตัวเองเอาปะหรอเอาไหม
ไม่ได้เขียนหน้าเขียนหน้ามันเลอะ
เขียนหน้ามันเลอะนะ
ของหนูค่ะบอกสิลูก
ไอ้หนู
ของหนูค่ะบอกสิคะลูก
เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบกินไปแล้วสองนิ้วของแกนี่ในที่สุดใช้ได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมีกำลังใช่ไหมครับ
ค่ะดี ค่ะ
กำลังในการคีบใช่ไหมครับ เจ็บปาก
เจอลุงวิทำวัดแล้ว
เจอแล
วิทำวัด้แล้ว
ว เราเจอลุงวิทย์ทำวัดแล้วลูกแล้วเราเจอกันตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอกนะ
ว่าตอนนั้น เราส่งน้องเนยเข้าห้องผ่าตัดเพื่อผ่าตัดนิ้วแยก2นิ้วนี้ออกมาอย่างไรเชิญชมครับ
ไปดูนะครับว่าเหตุการณ์การเตรียมตัวก่อนเข้าห้องผ่าตัดของสองแม่ลูกคู่นี้ บางทีลูกกับผ่าตัดแต่คนที่เจ็บปวดเหมือนว่าจะเป็นแม่ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นธรรมชาติเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงตั้งแต่ต้น
เมื่อวานคุณหมอมา
กลัวหมอครับกลัวหมอแน่นอน
แม่แม่ตีหมอเลย บอกหมอตีหมอยังไม่ทันทำอะไรเลย
คนไข้เด็กกับหมอเนี่ยแน่นอนฮะ
เลยฟ้องแล้วบอกคุณหมอแกล้งคุณหมอตี เลย
แม่ต้องคอยหลอกล่อนะครับ
ตบมือนะ ตบมือแปะแปะแปะ ถือเท้าปังปัง
ก็ลืมกันไปได้หน่อยหนึ่งละครับ
ลุกขึ้นยืนและนั่งถือเท้าปังปังตบมือ
แต่ความเป็นคนไข้ที่จะต้องหาหมอก็ยังต้องเป็นคนไข้อยู่
แปะ แปะ
น้องเนยไม่ต้องกลัว
ว่าไงลูก
เดี๋ยวน้องเนยไปเล่นลูกโป่งข้างในนะลูกนะ
นะคะ
นะคะเดี๋ยวคุณแม่เข้าไปด้วยนะ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่เข้าไปด้วย
นั่นคือวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองผ่านพ้นมาเดือนเศษ นี่คือนิ้วเดิมของ น้องเนยนะครับ มีอยู่3เล็บ3เล็บด้วยกันนะครับ มีเล็บอยู่3เล็บ แต่ความจริงแล้วข้างในนั้นไม่ใช่มีอยู่3นิ้วมีอยู่แค่2นิ้วสิ่งที่คุณหมอจะต้องทำก็คือผ่าตัด ผ่ากลางเล็บกลางเลยนะครับเพราะว่ามีกระดูกอยู่แค่2ข้างเท่านั้นเองนี่ครับ คุณหมอผ่าตัดกลางเล็บกลางเลยนะฮะแล้วแยกออกตามรอยที่วาดเอาไว้ตั้งแต่ต้นและก็สมบูรณ์ครับนี่ครับ เล็บทั้งสองยังมีอยู่ครบถ้วนซึ่งจะเป็นเล็บที่มีคุณค่ามหาศาลกับชีวิตของน้องเนยต่อไปตราบเท่าที่ชีวิตของเธอจะมีอยู่เรามาดูของจริงเลยผ่านพ้นมาเดือนกว่าเธอใช้การไม่ค่อยได้ดีนัก แต่ใช้ได้แล้วครับจะถอดไหมลูกถอดถุงไหม
ไม่ถอด
ถอดไหมถอด
ไม่ถอด
เอาไม่ถอดเดี๋ยวทำไมอ่ะมันจะได้หยิบได้ไงเราจะได้หยิบลูกอมให้ลุงอ่ะถอดนะถอดนะถอดไหมถอดนะถอด
เปื้อนแล้ว ปั๊บ ทำสู้กัน
นี่ คนนี้ชื่ออะไรอีกทีนะ
อุ้ยแม่น้ำรู้จักแม่น้ำบอกเอง
หนูรู้จัก หนูทำไว้ค่ะ
อะไร พูดชัดๆอีกทีดังๆสิพูดชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อลุงวิทวัฒน์ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
สมทานิเมฆ
โอเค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  ระหว่างลูกกับแม่นี่ตกลงใครอ้วนกับกันเลยเนี่ย
ใครอ้วนกว่ายกมือขึ้น
แม่น้ำ
ใครสวยกว่า
ใครสวยกว่ายกมือขึ้น
หนู
ก็มาเยี่ยมที่ออฟฟิศอยู่เนืองๆนะครับสำหรับน้องเนยเราก็พาไปว่ายน้ำอยู่วันหนึ่ง เราเก็บภาพมาให้ดูฮะว่าน้องเนยฝึกว่ายน้ำอะไรยังไงบ้างนี่แหละครับแม้ว่า จะไม่มีแขนไม่มีขา นะครับ แต่สัญชาตญาณ